สวัสดีครับ วันนี้ไลน์แมนวงในและเชฟโจจะพามาทำเมนูเค้กข้าวเหนียวมะม่วง เมนูนี้นะครับผมจุดเด่นอยู่ที่เค้กชิฟฟ่อนนะครับผมที่เนื้อนุ่มๆเลย ทานคู่กับซอสลาวารสมะพร้าวนะครับ และตามด้วยข้าวเหนียวมะม่วง ทั้ง สามส่วนนี้เนี่ยมี texture ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมสามารถทานด้วยกันแล้วเข้ากันและกลมกล่อมมากๆเลยครับ จะมีเทคนิคยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเค้กชิฟฟ่อนกันก่อนนะครับผม การทำเค้กชิฟฟ่อนเนี่ยเราก็ต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดง เราก็จะเอาเฉพาะไข่แดงออกมาก่อน จากนั้นก็ผสมกับน้ำตาลนะครับ น้ำตาลในส่วนที่หนึ่ง วันนี้เชฟเลือกใช้เป็นน้ำตาลป่นนะครับ น้ำตาลป่นกับน้ำตาลไอซิ่งไม่เหมือนกันนะครับผม น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยเขาจะมีแป้งข้าวโพดผสมด้วย แต่ถ้าเกิดน้ำตาลป่นก็คือเป็นน้ำตาลที่ละเอียดไปเลย แต่ว่าไม่มีแป้งข้าวโพดนะครับ จากนั้นตามด้วย น้ำมันครับผม ตามด้วยน้ำกะทิผสมกับน้ำมะพร้าวครับ คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ร่อนแป้ง ลงไปได้เลย ในนี้มีแป้งเค้ก กับผงฟูผสมกันแล้วนะครับ เกลือครับ จากนั้นก็คนส่วนนี้ให้เข้ากันดี คนจนเข้ากันแล้วไม่มีเม็ดแป้งนะครับ โอเค เราได้ส่วนนี้แล้วเราก็จะพักเอาไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไข่ขาวที่เหลือมาทำส่วนที่เป็นเมอแรงกัน เตรียมน้ำตาลทรายป่น จากนั้นก็ cream of tartar ครับ cream of tartar เนี่ยจะช่วยให้ตัวไข่ขาวของเรานะครับขึ้นฟูได้ดียิ่งขึ้น ก็ผสมลงไปกับ น้ำตาลทรายป่นได้เลย งั้นก็เดี๋ยวเตรียมไข่ขาวที่เหลือนะครับ ไข่ตอนนี้ก็คือเป็นอุณหภูมิห้องทั้งหมดนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มตีได้เลย ใช้เป็น speed กลางค่อนต่ำก็พอนะครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเริ่มเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้นะครับ ฟองหยาบๆแบบนี้ เราก็เริ่มทยอยใส่น้ำตาลได้เลย ค่อยๆใส่ทีละน้อยๆนะครับ เราจะค่อยๆทยอยใส่แบบนี้จนหมดนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าส่วนผสมนะครับ เริ่มขึ้นฟูแล้วก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ จะสังเกตว่ามันขึ้นเป็นริ้วๆๆๆแบบนี้เลย แล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็เช็คก่อนได้นะครับ วิธีการเช็คก็คือคนๆๆแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันก็จะมียอดขึ้นมาแล้วงุ้มลงมาเล็กน้อยแบบนี้ เวลาสั่นก็จะกระดุกกระดิกได้อยู่ตึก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 อย่างนี้ นะครับแค่นี้ก็คือประมาณนี้พอแล้วนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำส่วนของเมอแรงผสมกับส่วนที่เราเตรียมไว้นะครับส่วนของไข่แดง เราจะแบ่งออกมาเป็นสามส่วนนะครับ เชฟจะแนะนำให้ใช้ตะกร้อมือผสมมากกว่าที่จะใช้ไม้พายตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับเพราะว่าตะกร้อมือเนี่ยสังเกตว่าคนแป๊บเดียวมันก็เข้ากันแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไม้พายเนี่ยบางทีใช้วิธีการคนก็ใช้เวลาคนค่อนข้างนานนะครับเพราะอากาศเขาก็จะหายหมด ส่วนที่สองครับ ตอนนี้เบามือนะครับแต่ว่าเร็ว ส่วนสุดท้ายครับ ส่วนสำคัญนะครับผมอยู่ที่เมอแรงนะครับในการทำเค้กชิฟฟ่อนถ้าเกิดว่าเราตีตัวไข่ขาวกับตัวน้ำตาลเนี่ยได้ไม่ดีนะครับมันจะทำให้เค้กเนี่ยมีปัญหาแน่นอน สังเกตว่าอันนี้เชฟก็คนอย่างเบามือแต่ว่าเร็วนะครับแป๊บเดียวเข้ากันแล้วอันนี้เห็นไหมเข้ากันเกือบหมดแล้ว อ่ะจากนั้นเดี๋ยวเราใช้ไม้พายนะครับผมมาเก็บงานก็คือบางทีตรงก้นอะไรพวกนี้มันไม่โดนเนาะ เราก็ต้องปาดขึ้นมาให้หมดนะครับแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราตีเมอแรงแข็งไปส่วนนี้เขาก็จะข้นนะครับข้นแล้วก็ไม่เหลวแบบนี้แต่ว่ามันไม่ใช่เหลวมากนะครับผมมันก็จะความข้นมันจะประมาณนี้เวลาไหลมันก็จะกลับไปรวมกันใหม่สักพักหนึ่งนะครับผมสักแป๊บหนึ่งมันก็จะไหลรวมกันใหม่ไม่ได้ว่าเป็นก้อนนูนๆขึ้นมานะครับพิมพ์ที่ใช้วันนี้เป็นพิมพ์ป่องนะครับผมพิมพ์ป่องตรงนี้ก็คือมันจะมีที่กระจายความร้อนตรงกลางนะครับมันจะช่วยให้เค้กของเราสุกเร็วขึ้นแล้วก็ขึ้นฟูได้ดีขึ้นด้วยเป็นพิมพ์ที่เอาไปทำชิฟฟ่อนโดยเฉพาะเลย จากนั้นก็เหมือนกับว่าเขย่านิดนึงนะครับผมอย่าเคาะนะเพราะว่ามันเป็นพิมพ์แบบถอดก้น จะสังเกตว่ามันก็จะมีฟองอากาศผุดขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าเราทำแบบนี้เนาะเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับวนๆแบบนี้เลยเพื่อไล่ฟองอากาศที่มันเป็นส่วนเกินออกนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีพิมพ์ตัวนี้เชฟไม่ได้ทาไขมันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้รองกระดาษด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่ามันอาจจะติดได้ เชฟก็จะแนะนำเทคนิคการอบโดยการใช้ผ้าชุบน้ำนะครับแบบนี้อันนี้คือผ้าชุบน้ำเปียกๆอย่างนี้เลย ลองไปนะครับเสร็จแล้วก็ วางแบบนี้เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวซอสมะพร้าวกันนะครับซอสมะพร้าวเนี่ยเราก็จะใช้เป็นน้ำมะพร้าว ผสมกับตัวกะทิหรือว่าใครไม่ชอบกะทิก็คือกลัวว่ามันจะเลี่ยนเกินไปเนี่ยสามารถเปลี่ยนส่วนของกะทิเป็นวิปครีมได้นะครับเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นหอมอยู่แล้ว จากนั้นตามด้วยน้ำตาลครับน้ำตาลก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบนะครับชอบหวานมากหวานน้อยหรือว่ามะพร้าวที่ได้เนี่ยมันหวานมากหวานน้อยยังไงก็ปรับได้จากนั้นก็ตามด้วยแป้งกวนไส้แป้งกวนไส้ตัวนี้ก็คือจะช่วยให้ ซอสของเราเนี่ยมีความข้นมากขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคนให้แป้งละลายไปกับส่วนผสมทั้งหมดก่อน เกลือครับผมพอละลายหมดแล้วเราก็เริ่มเปิดไฟได้เลยเปิดเป็นไฟกลางก็พอ คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเริ่มข้นนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มข้นแล้วนะครับ พอส่วนผสมเริ่มข้นแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปได้เลย สูตรนี้จะใส่เนื้อเยอะนิดนึง อ่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนจนส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆนะครับ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลย โอเคครับ ประมาณนี้ครับผมพอแล้ว จากนั้นก็ปิดไฟได้เลย พอที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันเย็นขึ้นมันจะข้นกว่านี้อีก จากนั้นเดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ให้เย็นสนิทก่อน ตอนนี้เค้กก็อบสุกแล้วนะครับ ครบ สามสิบ นาทีมันก็จะฟูออกมาเต็มพิมพ์ประมาณนี้เลย ผ้าก็ยังไม่แห้งนะครับผมผ้าก็ยังดูหมาดๆอยู่ จากนั้นเนี่ยเราก็จะพลิกนะครับ แปะเข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็คว่ำเลยครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ถอดก้นนะครับผม แล้วก็ค่อยๆขยับ แล้วก็ขยับขยับถอดมันออกมาแบบนี้ เราจะต้องเอาออกจากพิมพ์ตอนที่มันยังร้อนอยู่นะครับ ตรงนั้นก็ค่อยๆเอาออก เดี๋ยวเราก็จะพักเค้กส่วนนี้เอาไว้ให้เย็นสนิทนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์นะ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดนิ้ว ตอนนี้เชฟก็พักเค้กจนเย็นสนิทแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาลงเค้กบอร์ดแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาหั่นกัน เราก็จะคว่ำแล้วก็หั่นทางตูดแบบนี้นี่นะครับ ก็คือเราจะหั่นเป็นทั้งหมดแปดชิ้น เดี๋ยวเริ่มจากตรงกลางก่อน ก็คือหั่นครึ่งนะครับ ใช้มีดเป็นมีดฟันเลื่อยนะ จะได้หั่นได้ง่ายหน่อย ก็ค่อยๆสไลด์ไปนะครับเค้กจะค่อนข้างนิ่มนะครับ อาจจะต้องเบามือนิดนึง จากนั้นเราก็จะพลิกมันลงมานอนแบบนี้ นะ ด้วยใบตองแล้วกันนะ ใครจะใช้จานหรือว่าใช้อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เชฟจะเสิร์ฟบนใบตองก็เลยเดี๋ยวจะเอาวางเรียงไว้แบบนี้ สอง สาม ได้สักสามชิ้นแล้วกัน เราก็จะผ่าตรงกลางแบบนี้นะครับ ไม่ต้องขาดนะ เหลือไว้นิดนึง มันก็จะแบะออกใช่ไหมครับ อ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวซอสมะพร้าวนะครับ ที่มีเนื้อมะพร้าวเยอะๆแบบนี้แหละ ใส่ลงไปตรงกลาง ก็ด้านข้างก็เก็บนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมันล้นออกมา ตามด้วยข้าวเหนียวมูนครับ ข้าวเหนียวมูนตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นสกู๊ปเบอร์ห้าสิบนะครับ จะเล็กหรือจะใหญ่กว่านี้แล้วแต่เราชอบนะครับ กดใส่สกู๊ปให้แน่นอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ควักออกมา มันก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ เราก็จะวางไปข้างๆแบบนี้ได้เลย นะครับ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยมะม่วงสดที่เราหั่นเตรียมไว้ สัก สองสาม ชิ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะตกแต่งเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยก็คือเราจะใช้ซอสมะม่วงของเราตรงนี้นะครับใช้หลอดหยดนะครับดูดตัวซอสมะม่วงของเราที่เราเตรียมไว้เอามาปักไว้ที่ตรงกลางได้เลยแบบนี้นะครับ ถั่วทองสามารถแต่งเพิ่มเติมได้อีกก็คือใส่ไปตรงข้าวเหนียวนะครับมันจะได้ดูไม่เหมือนกับว่าไม่โล่งเกินไป แปะๆไปสัก สามสี่ ชิ้นอะไรอย่างนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสามารถตกแต่งรสชาติเพิ่มเติมได้อีกนะครับก็คือเปลี่ยนข้าวเหนียวมูนเป็นวิปครีมหรือว่าเปลี่ยนผลไม้ก็ได้ครับเปลี่ยนมะม่วงเป็นเผือกหรือว่าเป็นทุเรียนก็ได้นะเข้ากันหมดเลยเพราะตัวซอสมะพร้าวตัวนี้เนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับขนมไทยนะครับก็จะหอมกะทิแล้วก็ไม่เลี่ยนนะครับผมกินตัดกับมะม่วงนี่ยิ่งเข้ากันดีมากเลยเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเค้ก ข้าวเหนียวมะม่วงสามารถติดตามเชฟโจและวงในได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ